Bila orang semua dengan laki. 55 55. Ya, lima lolok.
อันดับที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
คะ
อันดับที่เท่าไหร่
24ค่ะ จับเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันดับว่าเนี่ยนี่เลย
เจอกับยะลา อำเภอยะหา บ้านไหนนี้
แล้วก็ เราใช้วิธีการก็คือเสียบบัตรประชาชนปั๊มบัตร บัตรปุ๊บบัตรที่คุณบัตรก็จะขึ้นมา ว่าชื่อที่อยู่ตอนนี้ที่ไหน แล้วก็มาเราจะคิดว่ามาจากไหนแล้วก็
อ๋อไม่หลุดมาไม่หลุดมาทั้งหมดแสดงว่า41ที่ถูกคือ41เพราะตมเขายืนอยู่หน้าประตูเขาไล่9คนที่อยู่ใน list
ขนส่ง เวลาปัตตานีหลายคันเนี่ยปัตตานีหลายคันเราลองแยกอำเภอใกล้ๆยะรัง กี่คนมาสักคัน ถ้าทำได้แต่ถ้ามัน
มีหลักฐาน หรือว่า
เขาก็จะทำแบบนั้นอยู่แล้ว
ตกค้างเนี่ยตรงนี้คือ อะไรนะ ถูกกฎหมายแล้ว
คนในที่อยู่ก็เยอะแล้วของปัตตานีนะ เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ย เราก็ต้องไปแล้วก็ต้องอยู่ในพื้นที่
ครับเป็นไปตามหนังสือมหาดไทยนะครับที่ได้กำชับทางการทางผู้ว่านะครับว่า ตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ 18 เมษายนเนี่ยจะมีการอนุญาตให้คนไทยนะครับจากฝั่งมาเลเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย นะครับก็จะต้องอยู่ในภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดนะครับคือ 1 ต้องมีหนังสือรับรองจากกงสุลหรือสถานทูตนะครับ มีหนังสือใบรับรองแพทย์นะครับแล้วก็ ยินยอมนะครับที่จะถูกกักตัวนะครับ quarantine นะครับ 14 วันนะครับ โดยผู้ที่มีความประสงค์เนี่ยนะฮะจะต้องมีการลงทะเบียนกับทางกงสุลหรือสถานทูตนะครับล่วงหน้านะครับ ซึ่งโควต้าในส่วนของด่านตรวจคนเข้าเมืองสุไหงโกลกนะครับก็จะรับได้วันละ100นะครับวันละ100คนนะครับ ซึ่ง ในเบื้องต้นนะครับเราก็จะมีการประสานทางตม.มาเลเซียนะครับเพื่อเป็นการคัดกรองเบื้องต้นนะครับว่าบุคคลดังกล่าวที่จะเข้าเนี่ยเป็นรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่ส่งมาหรือไม่นะครับเบื้องต้น พร้อมกับตรวจสอบเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องภายใต้เงื่อนไขครับ